ชุดเซตผ้าลินินผสมผ้าฝ้ายเกรดพรีเมียมนะคะ คุณลูกค้าใส่เย็นสบายผ้าเนื้อนิ่มกำลังดีนะคะ วี พี ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง นะคะ ดีเทลแต่งด้วยกระดุมงานปักดอกไม้ลวดลายสีสันบนสีผ้าพื้นนะคะ กางเกงผ้าขาเย็บขอบจ้ำนิดๆกางเกงมีกระเป๋าซ่อนนะคะ ใส่ชุดเดี่ยวสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ มีหรือจะใส่แยกแมทกับชุดอื่นก็ได้นะคะ มีสามสีด้วยกันแดงม่วงม่วงมะปรางกรมนะคะ สวยทุกสีเลยนะคะ รอบอกอยู่ที่ สี่สิบสี่ เอว สี่สิบสอง สะโพก สี่สิบสี่ วงแขน ยี่สิบสอง นะคะ ขอบแขนล่าง สิบสาม แขนยาว สิบเก้า นะคะ เสื้อยาว ยี่สิบห้า กางเกง เอวตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง สี่สิบสี่ ใส่ได้สะโพก สี่สิบหก นะคะ คุณลูกค้ายาว สามสิบหก นิ้วนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แอดไลน์เป็นแอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรเข้ามาก็ให้บอกรหัส คุณลูกค้าต้องจำรหัสด้วยนะคะ เพราะสินค้าเยอะมาก คุณแม่ค้าจะส่งสินค้าผิดถ้าเกิดคุณลูกค้าจำไม่ได้นะ วี พี ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง วี พี ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง นะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกสี่ หกแปดสองสาม ถ้าแอดไลน์เป็นพยายามแอดไลน์และทักไลน์กันเข้ามานะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่ค้าดูแลคุณแม่ป่วยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลารับโทรศัพท์นะคะ แอดไลน์เป็นแอดไลน์กันเข้ามาดีกว่านะคะ หรือจะกดติดตามก็ได้นะคะ ชุดมาใหม่คุณลูกค้าก็จะมีร้านประจำนะคะ สินค้าไม่แพงเลย อย่างนี้ก็ชุดแค่ชุดเดียวก็แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอนก่อนส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทาง บวกเพิ่ม แปดสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่สบายใจที่จะโอนก่อนก็ ก็เก็บปลายทางก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้ว ก็ค่อยโอนก็ได้นะคะ มันก็จะถูกลง แปดสิบ บาทนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกสี่ หกแปดสองสาม บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะคะ คุณแม่ค้าก็มองมองไว้เหมือนกัน น่าจะจิกไปใส่ชอบสีแดงยังเลยสวยเนาะนะคะ คุณลูกค้า แอดไลน์เป็นแอดไลน์กันเข้ามานะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ